ขายทองสมัยชั่งกิโล
เออไม่ไม่ไม่
สองอัน
สมัยก่อนมันไม่มีคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาโยนใส่ไอ้กิโลคอมพิวเตอร์แต่อันนั้นต้องชั่งกิโล
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ระหว่างทองกับไอ้ลูกตุ้มน้อยๆที่เขาวางเนี่ย
อ่าทวงอ๋อแต่ก่อนมีสองร้านทองอ่าฮะ
เออ ทวง มีสองร้านเออ มีเขียงหมูสามสี่ร้านมีร้านตีเหล็ก
โอ้ ร้านตีเหล็กตีมีดอือฮึ
ตีมีดตีมีดตีเคียวนะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเอ่อเนื้อสองเจ้าสามเจ้ามีขายเนื้อสดที่แขวนเป็นขาเนื้องัวเนื้อควาย
อ่าฮะ อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วก็ยังมีร้านขายเสื้อผ้า
อ่าฮะแล้วอย่างเงี้ยผมถามหน่อย pattern ที่มันเป็นหมู่เงี้ยคือเขาแบ่งเป็นล็อกใช่ไหม
อ่าอันนี้ร้านรับซื้อหนังงัวหนังควายและร้านรับเออ
ร้านนี้ร้านรับซื้อหนังวัวหนังควาย
หนังงัวยาวๆ
อ่าอ่าอ่าครับ
เออเอามาขึงตากแห้งแล้วตีส่งกรุงเทพแล้วหนังงัวสดนั่นโรงหมักหนังงัวแล้วโรงรถเขาเออเจ้าเดียวกันสองอันนี้เจ้าเดียวกันนะ
อ่าฮะ อันนี้ อ๋อ อ๋อหนังสดไปนี่หนังหนังแห้งไปนี่
อ่าหนังหนังสดนี่ไปสมุทรปราการ เออไปสมุทรปราการโรงงานใหญ่นะแต่อันนี้ซื้อหนังงัวหนังเก้งหนังหาลากอะไรที่ตูเซียมันมีน่ะไอ้งูเหลือมตัวใหญ่ๆมาขึงอ่ะ
อ๋อ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ฮะ
งูเหลือมตัวใหญ่ๆขึงออกมาแล้วขนาดเนี้ย
ก็คือหนังหนังงูก็เอา
อ้าวรับซื้อหนังไงคำว่าหนังอ่ะเออหนังเสือหนังอะไรเอามาเลยใช่ไหมอันนี้ขึงแห้ง
อ๋อหนังเอาหมดได้หมด อ๋อ อ๋อ
อันนั้นสดสดที่หนังงัวอย่างเดียวหนังควายอย่างเดียวนะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ตลาดเนี้ยอะไรขึ้นชื่อสุดสมัยก่อนนะครับ
แล้ว
มันจะมีพวกสินค้าขึ้นชื่อแบบย่านย่านทำขนมอย่างเงี้ยอย่างถ้า
ขาย อ่ะมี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 
ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่าง
ตรงกลางตลาดจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างบ้านสร้างบ้านสร้างก็ขึ้นชื่อเรื่องกายศาสตร์อ่า
อันนี้ก็กายศาสตร์
อ่าฮะ
อันดับหนึ่งของกบินเขาเป็นโอท็อปอยู่ตรงสมัยก่อนเขาอยู่ในชุมชนเนี่ยเขาย้ายหนีน้ำไปเพราะว่าลูกเขาจบครูแล้วเขาก็ไปปลูกบ้านอยู่เส้นหลังนี่แหละ
อ่าฮะ อ๋อ อ่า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  อยู่ข้างนอกอ่าฮะ
เอออยู่เส้นหลังนี่แหละ
อืมก็คือกลายว่า
ป้าบางขยาศาสตร์
ป้าบางอันนี้คือร้านแรกเลยใช่ไหม
ชื่อนี้ ป้าบางขยาศาสตร์นี่หนูมาหนูลองไปเลย
อ่าฮะ ได้ดิต้องไปแล้วถ้าอย่างนั้น
นี่นี่ไปเส้นนี้นะไปเส้นนี้นะเส้นคอนโด
อ่าป้าบางกายศาสตร์อ่าฮะแล้วไงต่อฮะ
เออแต่บ้านป้าบางอยู่ไหนครับป้าบางที่ขายขยาศาสตร์แค่นั้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอันนี้คือเจ้าแรกเลยในตลาดเก่าร้อยปี
เออแต่ไม่รู้หนูจะได้ป่ะเพราะต้องสั่งล่วงหน้า
ทำไมอ่ะ อ้าวผมไป walk in นี่คือโอกาสน้อยไปเลย
ล่วงหน้าก่อนแล้วอันนี้ไปสวิตไปอเมริกาไปเยอรมัน
อือฮะ อื มป้าบางกายศาสตร์ อ่าฮะอ่าฮะตอนนี้รุ่นอะไรละถ้าตลาดร้อยปีน่าจะรุ่นสามแล้วมั้ง
รุ่นรุ่นหลานรุ่นหลาน เออเออตลาดร้อยปีเหรอ
ไม่ไม่ถ้าสมมติป้าบางแกขายอยู่ในนี้มาก่อนไง
ป้าบางตอนนี้เป็นรุ่นหลานทำแล้วล่ะ
รุ่นหลานก็รุ่นสามมาสิอ่าฮะ
เพราะแต่นี่ยังเห็นหน้าป้าบางนะ
ยังทันใช่ไหมครับ
เป็นหญิงชราที่สะอาดสะอ้าน
อืม
ถั่วเน่าทุกเม็ด
อ่าฮะ
คัดออกน้ำตาลของแท้ของปลอมไม่ใช่
อืม
แบะแซอัตราสัดส่วน
อ่าฮะ
แล้วก็หวานไม่มากกะทิต้องกวนและเป็นมะพร้าวแก่ที่
อ่าฮะ
มะพร้าวแก่ในในเวลาที่ว่ามันมันขึ้นมากว่าจะแก่ใช้เวลาโอ้โห
อ่า
แกแพงเพราะตรงนี้ของของแกเนี่ย
เพราะว่าเราคัดทุกอัน
แกคัดอุปกรณ์ในการที่เอามากวน
อืม
แล้วสูตรอันนี้ไม่ให้คนอื่นเข้านอกจากลูกสาวหลานสาวนี่จบเป็นด็อกเตอร์เป็นมาอะไรเต็มๆแล้วคราวนี้หลานนี่ก็จบครูนะเนี่ยเข้าไปในเส้นเนี่ยเรื่อยๆๆๆๆไปนะ
อะฮะ ๆ เมื่อกี้ผมมาจากต้นทางครับ
นี่นี่นี่หัวมุมนี่ร้านขายยา
อะฮะ อ่าร้านไหน?
ปวดหัวปวดฟันยาหมองเนี่ยเนี่ยสูงๆอ่ะเออหลังคาสูงแหลมเนี่ย
ที่มีประตูประตูเหล็กใช่ไหม? อ๋อหลังคาสูงเนี่ยเหรอ ร้านขายยาอ๋อ
เออร้านขายยาแล้วขายทองรับจำนำทอง
นี่คือกลายเป็นไม่เหลือเลยอะ เหลือแต่ตัวบ้านอย่างเดียว แต่ว่าตัวอาชีพเลยนี่คือปล่อยร้างหมด
หนูอย่าลืมว่าตอนก่อนน้ำไม่เคยท่วมรุนแรงถึงจะท่วมก็เถอะเห็นนี่เห็นไหม
อ๋อมันมันไปเพราะน้ำท่วม
เนี่ยรอยรอยน้ำเห็นไหมนี่ปีที่แล้วนะนี่ปีที่แล้วนะ
อันล่างนี่คือปีที่แล้ว
เอออันขอบขาวล่างเนี่ยปีที่แล้วตอนรุ่นเอที่ว่าปีห้าเจ็ดมิดหลังคาบ้านป้าเลยนะ
อาๆ ๆ อือฮึ เดี๋ยวนะ
มิดหิ้งพระ
ข้างบนหลังคาเนี่ยเหรอ?
นี่หลังคาในบ้านป้าหลังคาบ้านป้านี่ร้อยปี
อ๋อ อือฮึ
นี่นี่นั่นสูบฝิ่นตรงนี้จ้ะ
โรงงานโรงฝิ่น
หลังเดียวเนี่ย
โรงฝิ่นเก่าอา
ลงฝิ่นเออหกที่หมอนฝิ่นยังเก็บอยู่
อ้าว เหรอ
ผู้ว่าผู้ว่าทุกคนที่มาแจก
ข้างบนนี่คือเอาไว้ให้แบบควันมันออกใช่ไหม?อา
ให้ฟันมันออกเออนอนหกถึงแปดคน
<laughs>
ป้าไม่อยากปลูกไปอยากให้คนรุ่นหลังมาศึก
อ๋อได้เห็น โอ้ ใครจะรู้เนี่ย บ้านหลังสีฟ้า อ๋อ โอ้โฮ สุดยอด ชึบ เจ้าเก่าเมืองกบินทร์ สวัสดีครับ
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะ
ได้ครับ แจ๋วเลย กายศาสตร์ เจ้าเก่า